สืบสานตำนานศิลป์ถิ่นปักใต้สู่เมือง สิบสอง นักษัตริย์อันรุ่งเรืองในอดีตกาล อาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรศรีธรรมาสุกราช อาณาจักรตามพอลิง นั่นก็คือนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน ขอต้อนรับทุกท่านสู่เมืองหนังลุงโนรา แดนดินถิ่นวัฒนธรรม เลิศล้ำทรัพยากรที่มีมาแต่ช้านาน พวกเรานักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ สิบสองทับสองสอง ภาคใต้ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดงานเลี้ยงรุ่น นนสทบ สิบสองทับสองสอง ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณหาดขนอม อำเภอขนอม นครศรีธรรมราช แดนดินถิ่นปลาโลมาสีชมพู ในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเราทีมงานภาคใต้พร้อมแล้วครับที่จะต้อนรับเพื่อนๆและครอบครัวจากทั่วประเทศ เพื่อมาสัมผัสบรรยากาศงานเลี้ยงริมหาดทราย ได้อรรถรสดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนจะบริสุทธิ์แบบสบายๆสไตล์เพื่อนฝูง สนุกร้อยประทับใจณโรงแรมขนอมซันไรส์โฮเทล โอกาสดีๆแบบนี้อาจจะมีไม่มากนักในชีวิต Welcome to นครศรีธรรมราช สุขใดไหนจะเทียบเท่า เพราะเราคือนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่น สิบสองทับสองสอง เพื่อนกันตลอดไป
น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปังการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนรา เที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไป ว่าโอว่าโอ